จาจังมยอนนี่ที่เธอแบบว่าอยากกินจากร้าน
อื้อฮื อ จากึมซอง กินที่เกาหลีไม่ได้ก็กินที่ไทยก่อน อืม คลั่งทั้งอาหารเกาหลีแล้วก็คลั่งผู้ชายเกาหลีจ้ะ
สวัสดีค่ะ กินจุ๊บจิ๊บนะจ๊ะ วันนี้เราจะมากินอาหารเกาหลีกันอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ วันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ คือว่าเรื่องของเรื่องอะนะ เอ่อ รุ่นน้องของเราอะเขา request อยากจะกินอาหารเกาหลีจาจังมยอนอะไรอย่างนี้ เราก็เลยอ่ะโอเคก็ได้ ก็เลยบอกว่า เอ่อ วันนี้เลยชวนนางมานั่งกินด้วย มันจะได้มานั่งเม้าท์มอยกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าคือตอนนี้นางยังไม่มาเลยจ้ะ ว่าไง เออ ฉันจะกินก่อนแล้วนะตอนเนี้ย อืม
อันยอง
อ่ะนั่นไง มาแล้ว
วันนี้มาขอมาแจมด้
โอ้โห
วย
ดูนาง นี่บอกเลยนะ ไม่ได้นัดอะไรกันนะ แค่ชวนมา แค่ชวนแบบว่ามา มากินด้วย แล้วคือใส่สีดำมาเหมือนกัน เออ
คู่หูจ้ะ <laughs> ใจตรงกัน
อืม นี่จ้า request อยากจะกินสั่งมาให้แล้ว จากร้านที่แบบว่าร้านประจำ
น่ากินมากเลยอ่ะ
อะไรอย่างนี้ เตรียมอุปกรณ์ให้เราด้วยจ้า
จะ จานยังไม่อลังการเท่าที่ร้านนะเนี่ย
คือว่าวันนี้เราสั่งมานะคะ จาจังมยอนนี่ที่เธอแบบว่าอยากกิน
อือหื อ
อันนี้เป็นจำปง
อื
อันนี้เป็นทางชูยุกนะ
ม อืม
ก็ทั้งหมดเนี้ยเราสั่งมาจากร้าน
จากึมซอง <laughs>
ใช่ มาจากร้านจากึมซองนะทุกคนนะ คือต้องบอกว่าเราอ่ะเคยไปกินกันมาแล้ว แต่ว่าไปกินกันมานานแล้วเนาะตั้งแต่โควิดยุคแรกๆแล้วป้า
นาน ใช
เอ่อ แล้วที
เพราะมันอยู่ในเมืองไงก็ไม่ค่อยอยากจะเดินทางสักเท่าไหร่
เออ นั่นแหละ แล้วก็คือแบบว่านางอยากกินอะไรอย่างนี้
ติดใจ
อืม ไม่ได้กินนานก็เลยสั่งมากินกัน
ไปไปกินที่เกาหลีไม่ได้ก็กินที่ไทยก่อนอืม มาคือสั่งมาไงแล้วก็พอมาถึงเวลาเนี้ยมันก็เลยเส้นอาจจะดู
ใช่สิ ก็เธอมาช้าไง
แข็ง
เราก็แบบว่าเออสั่งมาก่อนแล้วดูดิเส้นมันติดกันเลยอะไรอย่างนี้
อืม ตอนเห็นตอนเห็นครั้งแรกจะแบบดูแบบว่ามันมันไม่น่ากินอ่ะมันดำๆอ่ะแต่พอกินแล้วเหรออืมติดใจ
เราว่าน่าจะได้ที่คลุก คลุกได้แล้วคลุกเข้ากันเข้าเส้นเข้าเนื้อขยับมาใกล้ๆจ้าจะได้กินง่ายอันนี้เขามีกิมจินะ
อื ม อืม
มีกิมจิหัวไชเท้ากับกิมจิผักกาด
อืม
เป็นไงจ้ารสชาติเหมือนเดิมไหม
อืม เหมือนเดิมเหมือนไปกินที่ร้านเลย
อร่อยเหมือนเดิม
มันจะดูเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนิดนึงนะ
ปากก็จะดำๆ
อืม รสชาติแบบอืม
อร่อยเข้มข้น
ใช่
เข้มข้นมาก นี่ต้องบอกนะวิธีกินนะ คือจ้วงขึ้นมาอย่างเงี้ย เวลากินห้ามห้ามกัด คือแบบเขาบอกเขาเรียกว่าอะไร ที่เกาหลีเขานิยมแบบว่าไม่กัดเส้นขาดกันไง
อืมให้ซูดเข้าไปเลย
คือคือซูดถูก
แต่เราไม่กล้าซูด เรากลัวแบบซูดแล้วติดคอ อย่างเงี้ย อืม ต้องซูดดัง ๆ
อืม
<chuckles>
อืม
ขออีก ขออีก
มันแบบกิมจินะแก้เลี่ยน
จะบอกว่ากิมจิร้านเนี้ยอร่อย
อืม
เคยสั่งแบบเป็นกิโลเนาะ เขาขายเป็นกิโลไปแบบ
อืม
อร่อยมาก
กิมจิเขาก็มีขายแยกสั่งแบบกิโล กิโลละสองร้อยอะไรอย่างงี้ป่ะอืม
ใช่ ๆกิโลละ สองร้อย
อืม <chuckles>
อืม อืม
ไม่แต่มันดีอยู่อย่างนะ
อืม
เพราะว่าคือเราสั่งมาทานแล้วเส้นมันติดกันอย่างงี้ใช่ไหม พอเราคลุกๆอะเส้นมันก็จะขาดของมันเอง
อืม
ถ้าไปกินที่ร้านคือแบบเส้นมันจะยาวแล้วเขาอะแต่เขาอะที่ร้านอะเขามีกรรไกรไว้ให้ ให้เราตัด ถ้ามันยาวไปอะไรอย่างงี้
ฟินมาก
อันนี้ก็เนี่ยอันนี้จัมปง เป็นเส้นเหมือนกันแหละแต่จัมปงอะคือมันก็เหมือนคล้ายๆแบบต้มยำทะเลของบ้านเราอะแต่รสชาติมันจะไม่เปรี้ยว มันจะเผ็ดนำ กินซดน้ำกับจาจังมยอนอะมันจะแก้เลี่ยนได้อะไรอย่างงี้ ส่วนอันนี้ก็คือทังชูหยูทังชูหยูก็คือเหมือนหมูผัดเปรี้ยวหวานนะอันนี้มันจะเป็นแบบหมูชุบแป้งทอดแล้วก็มีน้ำแล้วน้ำน้ำเนี้ยมันจะเป็นเหมือนน้ำซอสแบบหวานๆเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย
มันหน้าตา
วิธีกินอ่ะกินได้สองแบบนะคะ ก็คือว่าจะราดไปเลยก็ได้บนบนหมูทอดหรือว่าจะกินแยกแบบนี้คือเอาหมูไปไปจุ่มกับน้ำกินอะไรอย่างงี้ได้ แต่ว่าเธอตอนที่เราไปกินที่ร้านเหมือนน้ำมันจะแบบหนืดๆกว่านี้ป่ะ
ใช่มันหนืดกว่านี้นะ วันนี้แบบว่าดูไม่หนืดไม่ยืดอะอืม
อืมมันแต่รสชาติน่าจะได้อยู่หรือเปล่าเนาะ
แต่ก็น่า น่าจะได้ จะจิ้มหรือจะ
ก็เนี่ย มีความรู้สึกคือทุกอย่างมันมันจะกินคู่กันได้เพื่อเพื่อตัดเลี่ยนคือด้วยความจาจังมยอนมันจะออกแบบเค็มๆหน่อยเปล่าเออพอกินกับทังชูหยุกอะมันจะเปรี้ยวๆหวานๆอะโอเคพอซดน้ำกับจำปงมันออกเผ็ดๆก็คือเข้ากันโอเค่
ใช่ ใช หลากหลายรส หลากหลายรสชาติกินอันไหนก่อน
อืม จัดการเลยค่ะ
กินอันนี้ก่อนนะ ขอแบบว่าจิ้มลงไป
อืม
อร่อย ไม่ได้กินนานแล้วรู้สึกอร่อย
รสชาติเหมือนเดิม แต่แค่มันไม่ยืดแบบตอนที่เคยกินที่ร้าน
ซดน้ำอร่อยมาก
หือ ไหน
อร่อยมากพูดเลยแต่ครั้งที่แล้วที่เราไปกินเราไม่ได้สั่งตัวนี้
ใช่
อืมอร่อยน้ำอร่อยมากไม่ได้เผ็ดเยอะนะ
อืม แต่สีมันดูแบบว่า
โยสีมันแดง
ดูแดงมาก อืม
เออ
เข้มข้นมาก ถ้ามันร้อน ๆ นะ มันคงจะแบบ มันจะดีกว่านี้
เนาะ อื้อฮือเดี๋ยวลองชิมเส้นอันนี้บ้างได้ไหม
คือ มันดูแน่นมากอะ จะ
คือเครื่องมันเยอะมากทุกคนกุ้งหอย
แล้วก็
อะไรอะปลาหมึกปลาหมึกใช่
หมูเหรอปลาหมึกเหรออ๋อปลาหมึก
มันจะเป็นทะเลไงจำปงอะอืม
อืม เริ่มรู้สึกตอนซูดไปหลายๆรอบแล้วมันรู้สึกเผ็ด
ใช่ไหมเออ
มีความเผ็ด
ไม่เมาท์มอยนะ เมื่อก่อนน่ะนางไม่ค่อยกินนะอาหารเกาหลีอะ ใช่ เนี่ยฉันอะชักชวนนางเข้าวงการเมื่อก่อนเออพูดถึงอะเมื่อก่อนนางก็ไม่ได้ติ่งนะพูดเลย
ไม่ติ่งว่าด้วยอะไรเนี่ยอะไรดูอะไรอินอะไร
เออ
ร้องหงร้องไห้ด่าเขาแต่ล่าสุด
อืม
ดิฉันอินจ้ะ อินมากจ้ะคลั่งค่ะคลั่งทั้งอาหารเกาหลีแล้วก็คลั่งผู้ชายเกาหลีจ้ะ
ชอบใครบอกมาก่อน
ชอบอีซบจ้าแต่ล่าสุดนางก็มีแฟนอะเนาะ
แต่งงานแล้วด้วยจ้ะอย่าเรียกว่ามีแฟนมีภรรยา
อืมอืม เราก็เรียกให้มันดูดีนิดนึงมีแฟนมีภรรยา ก็ความชอบก็ลดลงมานิดนึงก็ยังรักอยู่แหละ
ไม่ไม่แต่วันที่เขาอ่ะมีข่าวว่ามีข่าวประกาศแต่งงานใช่ป่ะนางร้องไห้จ้ะ
ใช่จ้ะฉันเคยว่าเขาว่าร้องไห้อะไรกันสรุปฉันร้องไห้จ้า
ตั้งแต่นี้ฉันก็เข้าใจไงแบบว่า
อืม
อารมณ์ติ่งเหมือนกันอะเข้าใจอยู่
อืม ก็ย้ายย้ายไปชอบอีกคนหนึ่งจ้ะฮยอนบินจ้าชอบไม่ทันถึงปีจ้าประกาศมีแฟนจ้าฉันชอบใครก็คือคนนั้นมีแฟนหมด
ไม่แต่คู่นี้เธอก็บอกว่าแบบก็โอเคอยู่ใช่ไหมเพราะว่าก็คือฟินมาจากในซีรีส์ที่เขาแสดงด้วยกันอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ ก็ฟินแหละแต่ใจก็แบบอืมมีแล้วเหรออะไรอย่างงี้ฉันต้องเปลี่ยนคนอีกแล้วเหรอ คือประเด็นคือฉันชอบรุ่นใหญ่อะเนาะเขาก็จะต้องถึงอายุที่จะต้องมีแฟนใช่ปะ
เธอเธอก็แบบมาชอบรุ่นเด็กเหมือนเราบ้างดิคือจริงๆเราก็ติ่งหมดนะคือนางติ่ง นางติ่งนักแสดงนางมาสายนักแสดงเราอะเริ่มแรกเราก็มาสายนักแสดงแหละแต่ว่าพออยู่ๆนานไปก็เริ่มไปไปสายไอดอลด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาชอบเขาชอบนักแสดง
อืม
ต้องหาเด็กๆแล้วแต่ไม่เด็กมากไม่ชอบเด็กมากขอสามสิบอัพอะไรอย่างงี้ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้อินใครมากมายแค่แบบว่าเออกรี๊ดพอเป็นพิธี จะกินอันนี้ไหมเดี๋ยวขยับมาให้
หยิบถุงอยู่
จะราดหรือจะอะไรดี
จุ้มจิ้มจริงว่ะ เออน้ำอ่ะ มันไม่
มันไม่ยืดอืม
มันไม่เออมันไม่ยืด มันไม่ยืด
ใช่
แต่รสชาติมันเหมือนเดิมรสชาติเหมือนกินที่ร้านแหละ
อันนี้คือเส้นแบบว่า อยากไปอุ่นจังเลยอ่ะ
ตากแดดไหม
อืม
ประเทศไทยร้อนก็ตากแดดสักแป๊บหนึ่งฉันว่าได้
มันไม่ขึ้นนะมันไม่ถึงเราต้องยืนแล้วนะโอ้
อืม ซูดเลยจ้ะ
<laughs> เลอะเทอะมากจ้า อยากจะซูดให้หมดแบบไม่กัดนะ แต่แบบว่ามันเยอะอะ ก็ติดคออะ อุ๊ย อันนี้กิน อันนี้กินไปเยอะมากนะ ชอบอันนี้ที่สุด
ดีใช่ไหม
ดี
โอ้
ทั้งที่เมื่อก่อนแบบว่าเห็นแล้วแบบ อี อะไรเนี่ย
ใช่จริงๆเราอะเมื่อก่อนเราไม่กินเนอะจาจังมยอนเนี่ย มันเลี่ยนกินไปสองสามคำอะพูดถึงร้านอื่นนะเออคือหมูเอาหมูมาพันกับเส้น เข้าปากได้ไหม
ยากไปอีก
ไม่ก็คือแบบว่าดูในแบบว่าช่อง YouTube เกาหลีไงเขาก็จะอย่างเงี้ย
อืมแต่คือว่ามันจะไปถึงจานเธอไหม
เอออ๋อ
คือมันกระเด็นอย่างนี้นะจ้า <laughs> กระเด็นไปหมดแล้วจ้า คือเลอะเทอะที่สุดเลยมั้งเนี่ย
อืมอร่อยมากอร่อยจริงๆถ้าใครอยากกิน ไปกินได้ที่ไหนคะคุณ
มันมีสองสาขานะคะ สาขาแรกตรง Korean Town สุขุมวิท สิบสอง
อืม
อีกสาขาหนึ่งคือสยามสแควร์วัน
เปิดใหม่ใช่ไหมสาขานี้
ใช่ แบบเปิดใหม่ไปกันได้ แนะนำกินที่ร้านจะฟินกว่า เพราะมันจะดูใหญ่กว่านี้ ทุกอย่างมันจะดูอลังการมากอะ
ร้านจากึมซองนะทุกคนนะคือแบบเขาเป็นร้านที่ดังอยู่นะคือมีดาราเซเลบไปกินแล้วก็เราก็เห็นในเขารีวิวในไอจีเนาะหรือว่าแบบช่องรายการอาหารอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไปถ่ายกันเขาไปรีวิวกันใครที่แบบชอบทานอาหารเกาหลีน่าจะน่าจะพอเคยได้ยินชื่อร้านอยู่
ใช่ เว็บ ร้านดังอยู่ยิ่งถ้าไปตอนหลังเลิกงานต้องรอคิวนิดนึงนะ
อืม อืมใช่
คนจะเยอะมาก ตรงนั้นน่ะ ตรง Korean Town ทุกร้านน่ะ จะคือคนเยอะทุกร้าน
อืม Korean Town อะทุกร้านอาหารอร่อย
ใช่ อร่อย เราไปกินมาประมาณ
อืม
สองสาม ร้านเนาะ
อืม
อร่อย อยากไปกินอีก แต่ในเมืองก็ไม่ค่อยได้ไป <chuckles>
ใช่มันไกลจากบ้านเรานิดนึงโอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะสองคนลาไปก่อนนะฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
แล้วก็ส่วนเรานะ ถ้าวันไหนว่างก็จะมาแจม อยากกินอะไรเดี๋ยวจะเสนอไปเนาะ เดี๋ยวจะมาอีกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายกินค่ะกินค่ะคุณเธอจานใหญ่เบ้อเร่อกินให้หมดนะอันเนี้ยเธอ
อันนี้คือลดไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
เธอแบบว่าเธอเรียกร้องมาเธอต้องกินให้หมดตัวนี้แต่ฉันกินอันนี้มันแบบว่ามันเผ็ดดี
มันไม่ลดปริมาณลงเลยอ่ะ
มันเราขี้ไปเยอะแล้วนะเนี่ย
แต่อันนี้คือแบบอร่อยจริง
โอ้ยแต่ร้านเขาให้เยอะมากจริงๆนะสมกับราคาแหละอืม